ด้านสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เตรียมเปิดขายสลากดิจิทัลเลข 6 หลักหรือว่า L6 นะคะวันที่ 17 กันยายนนี้ ประเดิมที่ 21 ล้านใบค่ะ เริ่มออกรางวัลวันที่ 1 ตุลาคมนี้ค่ะ พันโทหนุนสันสนาคม ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดเผยว่าขณะนี้คณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลแห่งชาติ ได้อนุมัติการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลข 6 หลัก หรือ L6 เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งจะเริ่มเปิดขายงวดแรกวันที่ 17 กันยายนนี้ และจะออกรางวัลงวดแรกวันที่ 1 ตุลาคมค่ะซึ่งจะทำให้ในปัจจุบันสลากกินแบ่งรัฐบาลเลข 6 หลัก จะมี 2 รูปแบบนะคะ ก็คือสลากแบบใบ ซึ่งเป็นรูปแบบเดิม และสลาก L6 ซึ่งเป็นแบบดิจิทัลค่ะสำหรับสลากดิจิทัล L6 นะคะ ทางบอร์ดสลากก็ได้สรุปเบื้องต้นอยู่ที่จำนวน 21 ล้านใบก่อนค่ะ รวมกับสลากเลข 6 หลักแบบเดิมอีก 80 ล้านใบ ก็เลยจะทำให้มีสลากเลข 6 หลัก รวมเป็น 101 ล้านใบค่ะซึ่งภายในสิ้นปีนี้สลาก L6 ทั้งหมดจะต้องมีไม่เกิน 110 ล้านใบ โดยแบ่งเป็นสลาก L6 แบบใบจำนวน 80 ล้านใบ ซึ่งเป็นจำนวนเท่าเดิมนะคะ แต่ที่จะเพิ่มก็คือในส่วนของดิจิทัลค่ะ ไม่เกิน 30 ล้านใบ โดยแต่ละงวดก็จะเพิ่มสลากได้ไม่เกิน 1-2 ล้านใบค่ะ
ส่วนสลากแบบ N3 นะครับหรือว่าสลาก 3 ตัวเนี่ยตอนนี้ทางคณะรัฐมนตรีเห็นชอบรูปแบบแล้ว จะเริ่มดำเนินการตามแผนงบประมาณประจำปี 2567 ผ่านระบบดิจิทัลก่อนครับในเดือนกันยายน 2567 ปัจจุบันนี้อยู่ระหว่างพิจารณารายละเอียด ซึ่งจะเห็นความชัดเจนไม่เกินไตรมาส 2 ปีหน้า เบื้องต้นอาจขายในราคาต่ำกว่า 50 บาทนะครับโดยขายผ่านตัวแทนเช่นเดิม เพื่อส่งเสริมอาชีพให้กับผู้ที่อยู่ในระบบเดิม โดยผู้ที่ขายสลากดิจิทัลแบบระบบเดิม จะได้รับการพิจารณาก่อน เนื่องจากมีความเข้าใจการขายสลากแบบดิจิทัลครับ
ด้านรองศาสตราจารย์ธนวัฒน์พลวิชัย กรรมการและโฆษกของคณะกรรมการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล กล่าวว่าขณะนี้ค่ะสลากใต้ดิน สลากออนไลน์ มีเงินหมุนเวียนในระบบอยู่ที่ 150,000 ถึง 400,000 ล้านบาทต่อปี การที่มีสลาก N3 หรือว่าสลาก 3 ตัวออกมาก็อาจจะสามารถดึงเงินส่วนนี้เข้ามาในระบบได้นะคะ ประมาณร้อยละ 10 ถึง 20 ซึ่งยอดขายสลาก N3 ขั้นต่ำจะอยู่ที่ 10,000 ถึง 20,000 ล้านบาท หรือประมาณงวดละ 1,000 ถึง 2,000 ล้านบาทค่ะ